สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมากรุกไทยขั้นเทพนะกับผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะวันนี้เราเจอกับคุณฉัตรชัยนะแต่ไม่ใช่เป่งพาณิชย์นะทุกคนนะฉัตรชัยเฉยๆคุณฉัตรชัยเดินเป็นหมากม้ามังกรคงต้องแทงเบี้ยไปแล้วมั้งอืมม้ามังกรคือจริงๆถ้าจะเดินกับรูปโอ้โหนี่มันหมากอะไรวะนะม้ามังกรไม่ใช่แล้วเป็นอะไรนะเม็ดซ้ายโอ้โหมันเดี๋ยวนี้คน create แท้ว่ะผมว่าคน create นะในการหารูปหมากตุนหามาเล่นนะสรรหาจริงๆนะโคตร create นะทุกคนนะเดินกันผิดหลักผิดทรงแต่ว่าแต่แต่ให้เลยคะแนนความ create ยืนหนึ่งเลยจึกเนี่ยพอไปเดินผิดหลักผิดทรงเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยสุดท้ายนะท้ายที่สุด <chuckles> มันก็จะเป็นรองกันโดยอัตโนมัติอ่ะแต่ว่านะความ create ในการเล่นในการเดินเนี่ยให้สิบเต็มสิบเลยว่ะอืมช่วงนี้คนมันสรรหาหมากกันเล่นมากนะคนคงเบื่อม้าโยงขวาม้าเทียมคนคงเบื่อหมากเดิมๆอ่ะคนคงเบื่อแบบอะไรที่มันซ้ำซากจำเจนะคนก็เลยแบบพยายามคิดรูปหมากขึ้นมาใหม่นะในสไตล์ของตัวเองนะผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะหมากรุกไทยมันควรต้องทำอย่างนั้นนะทุกคนนะด้วยความที่แบบหมากมันน้อยๆแล้วนะมันก็ต้องมีอะไรที่มันเออเชิดหน้าชูตาเล่นได้บ้างนะนี่เขาจะมาเล่นแบบทางสไลด์โคนผมละผมไม่เป็นไรผมผมได้เม็ดยืนกลางกระดานก็โอเคบุกมาแรงกันนะเนี่ยตัดไปเลยกันตัดปัญหาอื้อหือดูเขาเดินแต่ละดอกก็บอกเพื่อนกันสิบซีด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 แต่ผมว่าเขาน่าจะต้องใช้เบี้ยกินนะดอกเมื่อกี้ตามเมื่อกี้ยังไงก็ต้องใช้เบี้ยกินนะเพราะมาใช้แบบนี้ผมว่าเขาน่าจะเป็นรองเนี่ยแม้ว่าตอนนี้มันจะใกล้เที่ยงคืนแล้วผมอาจจะเดินมึนๆก็จริงนะแต่ผมว่าผมว่าเขาเขาน่าเขาต้องต้องใช้เบี้ยกินว่ะตามเมื่อกี้ดูดูแล้วนะถ้าถ้าเดินแบบเนี้ยผมว่าม้ามีโอกาสเนี่ยเสร็จกล้องด้องสูงเลยกินตอนเนี้ยทำไงเนี่ย โหน่าน่าเป็นรองครับนี้ค่อนข้างชัวร์แล้ว ชัดเจนเลย ถอยไล่ม้าแบบไล่ม้าแบบชิวๆเลยอ่ะแล้วก็กินเบี้ยแบบชิวๆเลยอ่ะ ตอนแรกยังดูเหมือนว่าเขาแบบได้ขับเกมไปเลยตอนนี้เริ่มไม่ใช่ละ เนี่ยประคองเข้าไป พัวเข้าไปอย่างเงี้ย กินเบี้ยเข้าไปอีกสักทีหนึ่ง เขาเดินอะไรวะเนี่ย ยากเลยนะเนี่ย กินเบี้ยเข้าไปอีกสักทีหนึ่ง เขาน่าเดินม้าจับเบี้ยไหมถ้าเดินม้าจับเบี้ยผมผมผมเดินเดินเบี้ยนี้ จื้อเข้าไปอย่างเงี้ยโอ้โห ยากเลยนะเนี่ย ยากมากเลยนะ เอ้าเวน <laughs> เอ้ยลืมไปว่า ข้างหลังมันขาดอยู่นี่หว่า ชิป แบบนี้ก็มี <laughs> เด้อเอ้ยเอ้ยพี่พี่ฉัตรชัย คือถ้ามันเป็นแผนพี่ฉัตรชัยอยู่แล้วนี่ผมยอมรับอ่ะแผนพี่แม่งดีจริง เออว่ะ อ่ะทีนี้ต้องทำไงต้องกินใช่ไหม ผมต้องโดนกินเรือฟรีโอเคเข้าใจได้ อ่ะโอเคเราเราเราง่าวเองเข้าใจได้ อ่าลุกลุกก่อน แล้วหงายเบี้ย หรือเปล่าวะ ลุกก่อนแล้วหงายเบี้ย หงายเบี้ยถ้าหงายเบี้ยเลย เขาจะเดินเรือมาจับโอเคผมต้องลุกก่อน ตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือว่าโอเคเราเราพลาดไปแล้วเราก็ต้อง อยู่กับปัจจุบันนะทุกคนนะอยู่กับปัจจุบัน เราพลาดไปแล้ว คือปัจจุบันเรายังคงเป็นต่ออยู่นะถึงแม้ว่าความเป็นต่อมันจะลดลงก็ตาม แต่เป็นต่ออยู่แน่นอน เราแค่ต้องใจเย็นๆนะค่อยๆเล่นนะ ค่อยๆเพลย์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่อยๆไหลไปเรื่อยๆนะ เราจะกินเบี้ยฟรีนะโอเคไม่เป็นไรนะอยากกินกินไป อยากทำอะไรทำไปแล้วแต่ แล้วแต่พี่เลยนะแล้วแต่พี่ฉัตรชัยเลย พี่ฉัตรชัยว่าไงผมก็ว่างั้นนะ <laughs> ถ้าพี่ฉัตรชัยอยากกินเบี้ยก็ก็ก็ไป แต่ถ้าพี่ไม่อยากกินเบี้ยก็ก็ก็ไปแต่แล้วแต่ ต้องกินละ กิน ประวิงเวลาไม่ได้นะรอรอไม่ได้ บางอย่างรอได้แต่แต่จังหวะนี้ผมรอไม่ได้ ถ้าเขาใช้โคนกินนั่นหมายความว่า ตรงนั้นมันจะต้องเปราะโอเคงั้นงั้นเราหลบก่อน ลุก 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 ยอมเสี่ยงเลยดีกว่า ลุก ลุก ถี เสี่ยงไม่ได้ ถ้าผมลุก เขาต้องถอยขุนหลบ เออ อาจจะเดินพลาดจริง ผมก็มองผมยังไงไม่รู้นะ ว่าเออ มัน มันน่าจะได้ แต่จริงว่ามันไม่ได้เว้ย อู้ น่าเซ็ง ลุก ลุกก็ถีหนีไป หมากมีตั้งเยอะไหม รู้งี้นะผมไม่เดินเรือดีกว่า ผมไปเดินเม็ดเดินอะไรน่าจะ น่าจะดีกว่าเยอะเลยลูกเนี้ย ลุก กินเบี้ย เขาน่าจะลุกเหมือนกันนะ แต่ผมคง ผมคง คง คงถอยละ ไม่เอาละ ต้องดูก่อนนะว่าเบี้ยมันไปหงายเสร็จแล้วมันเป็นตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห ไม่สวยแล้วแฮะ เบี้ยหงายหมดแล้วมันเป็นตัวอะไรไม่รู้เลยตอนเนี้ย อืม หลบ อย่าบอกว่าผมสามารถอ้อม อ้อมหมากข้ามจักรวาลไปตรงนู้นได้นะ พูดเป็นเล่น อ๋อ ไม่ ได้ไหม ตานี้ ต้องเดินอะไรวะเนี่ย ถ้าเดินโคนลงมาก็จะตีเบี้ยลงมา เฉยๆ นิ่มๆเลย ถ้าผมเอาเม็ดกินเขาจะมาลุก ปั้ง ผมก็จะได้เอาขุนขึ้น เอ้ย มันก็เป็นแต้มผูกๆนัวๆดูเหมือนกันนะ เนี่ยเอางี้แล้วกัน มัน มันดู มันดูผูกๆนัวๆดิ ผมชอบ <laughs> เอ้ย มันดู มันดูนัวจริงนะเนี่ย ให้ตายเถอะโรบิน เอาดิ เอากิน อ่ะ คือตอนเนี้ยผมต้องการแต้มที่มัน ที่มันมีความนัวสูงอะ <laughs> ต้องนัว ต้องเข้าไปขู่วงนัวเขาเนี่ย ขอนัวก่อนได้ไหม กิน เขาจะม้ากิน ตานี้ตานี้ เฮ้ยทำเป็นเล่นไปเนี่ยเรือเรือเขาตายเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะเนี่ยพูดจริงนะเนี่ย กินก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้กิน <laughs> เดี๋ยวจะไม่ได้กินนะกินก่อนกินก่อน ขึ้นขึ้นตาไหน ขึ้นตานี้กันนะตานี้ตานี้ตานี้ ลุก ขึ้นมาทำไมขึ้นมาให้ลุกเหรอ โอ้ยพี่ฉัตรชัย พี่ฉัตรชัยนะอย่าไปขึ้นด้านบนนะถ้าพี่ฉัตรชัยขึ้นด้านบนพี่ฉัตรชัยเดทเลย ถ้าผมไล่เก็บกินเบี้ยพี่ฉัตรชัยหมดนะผมว่าผมชนะละทัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมมันก็เก็บกินยากนะเนี่ย ไม่ไม่ได้เก็บกันง่ายๆนะ เขาไม่ได้ยืนเบี้ยให้เรากินกันซื่อๆบื้อๆ ชแวบ แวบ ไม่ง่ายไม่ง่ายเกมนี้ต้องต้องเบียดอีกสักพัก คือทักษะการเบียดของผมมันก็ไม่ได้ ขั้นเทพอะไรมากมายนะ มันก็ต้องใช้เวลานิดนึงผมว่าผมอาจจะต้องเอาเบี้ยไปหงายหงายเพื่อไป ไปทำอะไรบางอย่างนะ ไปทำภารกิจให้ complete ต้องเอาไปหงาย ไม่งั้น <laughs> มวลเหล่ามวลประชาจะไม่อยู่รอด อือหือลุก ต้องเบี้ยไปหงายแล้วไปละ ปึ๊บ อือหือดูดู ต้องการจะมาเปิดลงเปิดลุกอีก เขาเปิดลุกกินอะไรได้ไหมวะเนี่ยไม่ได้นะ โอเคเขาเปิดลุกกินอะไรไม่ได้เลยนะหนีก่อน เปิดลุกกินอะไรอะพี่ พี่จะกินเปิดลุกอะไร ไม่มีตาเปิดลุกมันเปิดลุกกินอะไรไม่ได้ อันนี้เราเราไม่ต้องกลัวนะว่าแต่ว่าก่อนจะเดินตานี้เนี่ยก็หวาดเสียวอยู่เหมือนกัน อ่าเปิดลุกมาจริงตามแผนตามคาดการณ์ เราก็หนีนะ จะหนีตาไหนก็โดนตาลุกนั่นน่ะ ตานี้กัน หลบไปนู่นเลยเลย <laughs> ไปไกลๆ ไปไกลๆดาวอังคาร มาบ ลุกอีกทีก็ขึ้นด้านบนไปนู่นเลยไปแล้ว ไม่อยากอยู่เล่นกับเขาแล้วว่ะมันโหมัน ไม่อยากเสวนาด้วยหลบขุนดีกว่า อืม โอ้นัวแท้วะ เป็นคนที่เดินหมากรุกได้นัวมาก <laughs> โอ้โหอย่างนัวเลย <laughs> ดูหมากเลยนัวจัด อืม มั่วซั่วไปเรื่อยแล้ว <laughs> เริ่มมั่วแล้วเนี่ย หลบ หลบหลบหลบแล้วหลบไม่เอาอะไรแล้วผมไปแล้วทุกคน เขาลุกตาเอาม้าตามลุกได้อีกตัวนึงนะแต่ว่าโอ้โหมันถ้าจะม้าลุกขนาดนั้นก็เกินไปมากลุก เวลาผมเหลือแค่นาทีเดียวอะ เวลาเหลือน้อยจัด ด้วยความที่แบบหมากมันเป็นต่อไงแต่ก็ยังบดไม่ได้ไม่รู้จะบดยังไง อือ ถ้าเขาตัดโคนไปก็น่าจะชนะแล้ว หรือถ้าเราตัดม้าเขาได้เนี่ยตัดกำลังรบหลักได้ก็ชนะแล้วคือเรามีตั้งอะไรนะเบี้ยสองตัวมีโคนตัวหนึ่งไอ้เบี้ยสามตัวโคนตัวหนึ่งไม่ชนะก็บ้าแล้ว อืม ขึ้นโคนผูกไปเลย เดี๋ยวผมขอหงายอีกตัวเดี๋ยวทีนี้บันเทิงแล้วครับพี่น้อง เกมหมากรุกมันต้อง hard mode ขนาดนี้เลยวะเดี๋ยวนี้ ผมอาจจะไม่ค่อยได้เล่นบ่อยก็ได้หมากรุก <laughs> มันก็เลย ก็เลยดู hard mode หรือฝ่ายตรงข้ามเก่งจริงอะผมไม่รู้เหมือนกันผมเดาไม่ออกผมไม่ค่อยได้เล่นหมากรุกอะช่วงนี้ อาจจะเก่งจริงก็ได้นะผมว่าดูๆแล้วหลายคนเดินดีมากเลย ลบ ลบ รูปนี้ต้องไล่ไงวะเนี่ย สี่เบี้ยสู้กับสู้กับม้า ลุก เบี้ยหงายเคลื่อนพลแล้วป่ะ ค่อยๆไปนะ ค่อยๆคืบคลานนะ ไปทีละสองตัวนะ ไปไปไล่ล็อกขุนสีขาว นี่ไปทีละสองตัว ค่อยๆคืบคลานไปเรื่อยๆ กระดึบกระดึบ ถ้าเขาต่อเรือนี่รีบกินเลยนะ ผมเอาเลย ดิว <laughs> ถ้าต่อเรือรีบดิวเลย อันนี้ต้องระวังนะครับ ต้องระวังฝ่ายตรงข้ามเขาแบบเดินเอาม้ามาตัดตัวอะไรบางอย่าง นั่นนั่นนั่นโคนขาดอยู่ แสดงว่าเราต้องไหลโคน เวลาใกล้จะหมดแล้ว ต้องรีบเดินนิดนึง อุ๊ก อุ๊กหลบ โอ้ อื้อหือ ยาก ลุก ลุกไหม ไม่ลุก ไม่ลุกก็ไปแล้วนะ ไปต่อเรื่อยๆแล้ว ยากว่ะ แต่ผมว่ามันเป็นไปได้ ผมว่าตามหลักแล้วมันน่าจะลุกจนได้ ลุก ตามหลักการไล่กองกำลังที่ที่เหนือกว่ามันน่าจะเป็นไปได้ นะ ถ้าถ้าไม่พลาดอะไรนะ ก็น่าจะลุกจนแล้ว ผมทิ้งเบี้ยให้กินฟรีเลย เดี๋ยวผมจะเอาเบี้ยลุกแล้วก็ลุกลุกด้วยสองเบี้ยนะ น่าจะน่าจะพอแล้วนะ น่าจะต้องหมดแล้วมั้งเนี่ย ไม่น่าจะพิ้วแล้ว ลุก พิ้วไม่ได้นะพี่นะ ลาก่อน พี่ฉัตรชัย โอ้ โอเคครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ นะครับ บ๊ายบายครับทุกคน
ให้ของขวัญสุดพิเศษกับตัวคุณด้วยชุดหมากรุกกระดานไม้พับ ผลิตจากวัสดุอย่างดีมีกระดานพร้อมตัวหมาก ราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งครับผม